แล้วลองหวีดูว่า ปึ๊บ ฟึบเดียวทุกคนดูปึ๊บ ดูความเงาของเส้นผม ปึ๊บ เคยทำของหายหาไม่เจอแล้วซื้อใหม่เพิ่งหาเจอปะ มึงความรู้สึกแบบนั้นเลย ไปไม่รู้เลยว่าคุณสมบัติของหวีขนหมูป่ามันคืออะไร หวีขนหมูป่า เวลาที่เราหวีผมอะ่ะ มันจะทำให้น้ำมันที่เคลือบอยู่ที่เส้นขนธรรมชาติเนี่ย เส้นขนหมูป่าเนี่ย มันมาเคลือบเส้นผมเราทำให้ผมเราอะ่ะ ไม่ชี้ฟูไม่พันกันง่าย กระตุ้นน้ำมันที่หนังศีรษะให้เคลือบเส้นผมให้ผมมีความแบบ แกดูดิ มันขึ้นเงาสวยมาก แล้วไม่ต้องกลัวว่าหวีแบบนี้ใช้แล้วจะสกปรกหรือเปล่า แกเขามีที่สางมาให้ด้วยก็คือสางผมออกแบบนี้เลย แล้วก็เอาน้องไปซักกับแชมพู แล้วก็ตากให้แห้งคือใช้งานง่ายมาก ถ้าเจอก่อนยืดผมอะจะ happy มาก แต่ก็นั่นแหละ เออ ไม่เป็นไร ถ้าใครสนใจเดี๋ยวปายจะปักพิกัดไว้ให้นะคะ